โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ตัวตึง
ตัวตึงอะไรแทบจะไม่ค่อยได้อยู่กับเพื่อนเลยค่ะ
อ้าว
อยู่แต่กับพี่เขียวไง
ไม่ใช่ค่ะหนูมาทีนึงเพื่อนไปหมดแล้ว
เออ
หนูไม่มีเวลา
โอ้โห
ใครล้มครับนะ
พี่เขียวเก่งจังเลย
พอได้ยินบ้างลูกเมกะโฟนเลยไหม
อันนี้พวกเลดดอทยังไม่ขึ้นแก๊ง
ลุงขอเมกาโฟนหน่อยค่ะจะไปประกาศบอกพี่เขียว แล้วลุงประกาศให้หน่อยเลยว่าพี่เขียวเก่งจังเลยจากหนู
ไอ้เขียว เขียว
ครับนะ
เฮ้ยมึงหนีมึงหนีอีเธอร์เมื่อกี้มึงหนีรูปเหรอ
หนีหนูตั้งหากเล่า
อ๋อมึงบีบแต่ไล่เกลไหมวะ
ไม่ได้ไล่
คือทำไมวะ คือไอ้เขียวคือมึงรู้ว่าหลานกูยังไม่ได้ฉีดยาการพิษสุนัขบ้านี่คือมึงหนีเลยเหรอ
มาอีเธอร์ยากครับนะ
ดูว่ามันเท่าไหร่
อ๋อ
น้องกูก็ดารานะเว้ย
สำคัญมากสินะอีเธอยักษ์
นั่น
เออ
สำคัญสิลูก
ว่าไปลูก
สำคัญสิลูกไม่สำคัญเขียวไม่มาหรอก จ้ะใช่เขียวใช่ ใช่เพื่อนเอ้ยตอบกูหน่อยดิเพื่อน เฮ้ย Do you hear me my friend
เงียบเลย
เงียบ
ไอ้เกลรู้ยังว่ามีน้องอะนะ
น้องอะไรคะ
มีน่าจะเป็นพี่ของเองมั้ง
ใครคะ
วัยรุ่นก่อกะโหลกคนล่าสุด
ฮะ
เองรู้ยัง
ไม่รู้ค่ะ
ชื่อไฮ ไฮฮาคอนเน
ภาพรเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่
ลูกจะลุงหลงกับจุมบ้าควีม
ถูก
ฮะ ควีนไหนอะ
จุมบ้า
ควีนเดลี่ควีนครับ
อ๋อเดลี่ควีน
มันย่องหนีไปแล้ว
สงสารว่ะใจก็อยากอยู่กับเกล แต่พอมองไปข้างหน้าเจอหลงไหล
<laughs> ภาระหน้าที่อะเนาะ
เสียงท่อมันแบบมันสะใจดีกว่าคันนี้ คุณแม่ไม่ไม่สนใจมา นี่เหรอครับคุณแม่
สนใจแล้วค่ะลูก
ที่นี่เหรอครับ
สนใจแล้วลูก
ยังไงเพื่อน
ตอนแรกกับกะว่าเดินเล่นๆก่อนอะไรเงี้ยแต่ดูเออ
มันไม่พูดอะไรด้วยเวย
เดี๋ยวแม่ไปออกแก๊งที่นู่นกันนะลูก
ใจเย็นครับคุณแม่ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เกลเฮ้ยเกลน้อง
เฮียแม่งขับ อาร์ สามสิบสอง แต่มึงแบบมาเมินหลานกูขับ หลานกูขับรถคันละสี่ล้านนะเว้ย
เอ
เออสามสองคันเท่าไหร่อ่ะนะสองล้านหนึ่งวะ
เออ มันยึกยือยึกยือเหมือนกวนตีหลานกู
เออมันกวนมันกวนน้าแล้วเงี้ย
แล้วดูดูไว้ที่นี่ใครดูแลลูก
หลงครับหลง
อ๋อ แม่แม่กะจะพักอยู่แล้วไงที่นู่นน่ะคุยกับคนในแก๊งแล้ว
เอ็กซ์ เท็น ใช่ไหมเอ้ยแต่ว่าคุณแม่ครับต้องเอาแท็กออกด้วยนะครับแท็กแก๊งออกด้วยนะ
อ๋อเออใช่แม่ลืม
ใช่เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังตักเตือนกันอยู่เขายังไม่ปรับจริง
ได้ได้ลูกได้
ว่าไงหลาน
เดี๋ยวเขาไม่พูดปกติเหรอคะ
โอ้โห มันอยู่กับมึงเนี่ยมันเป็นคนละคนเลยมันพูดเยอะชิบหายอยู่กับพวกกูแม่งไม่พูดเลย
ใช่เหรอคะ
ใช่ใบแดก
มันยังไม่แทบจะไม่ร้องเพลงเลย
สรุปมิเกลบอก
หลบครับหลบหลบหลบนะหลบหลบหลบครับ
พี่เขียวเขาเป็นใบ้เลยเหรอคะ
โอ้หนักกว่าใบ้อีกหลานเลยเฮ้ย
เฮ้ย
โทษทีนะโทษทีนะ ถือว่าอาตมาขอแล้วกัน
มาเล่นลูปต่อแน่เลยนี่ไง
นี่ครับเพลิกิน
อ้าว
อ๋อมันไปที่นึง
ข้างๆกันที่นี่ไม่เอา
ของฟรีไม่เอามันชอบชน
ขับรถตามพี่เขียว
นี่ไง อ๋อมันจะชนมันจะเอาคืน เขาพักแล้วมั้งน่ะดูจากทรง
แต่ลองชวน เอ็กซ์ เท็น มาเที่ยวที่นี่ดูเพื่อสนใจ
ใจเย็นครับคุณแม่
พี่เขียว
ครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่แน่ครับ
แหมมึงพูดเก่งเลยนะ
เฮ้ยไปไปไปดึงอีก
กับนะ
เจอ
โอเค
แหมพอคุยกับหลานกูพูดเก่งเลยนะพออยู่กับพวกกูนี่เงียบไอ้แฮกเอ้ยมึงไอ้เขียว เออ อย่าให้มันเกินไปนะ
ครับนะ
ยิ้มอะไรยิ้มอะไร
เนี่ยดูดิเพื่อนเพื่อนมึงแท้ๆทักไม่ตอบกู
ไอ้เกลมึงดูดิ เนี่ย
น่ารักค่ะ
มึงลงไปเลยมึงลงไปนั่งกับมันเลย
ได้เหรอคะ
ไม่ได้
มาแล้วเว้ยมันโดนมันโดนมันโดนไอ้เขียวตาย
ไปละ
ตายตายไม่รอดกูว่า
เออเออเออมิเกลให้กำลังใจยังลูก
พี่เขียวสู้สู้ยังไงยังไงพี่เขียวก็ชนะคอยดูนะ
แต่ย่าว่าตาย
หนูบอกไว้ก่อนว่าพี่เขียว
ล่วงแน่มันล่วงแน่
ล่วงชัวร์สภาพนี้
สุหล่อโคกตึงอ่ะคงเนี่ย
บู
คอยดูแล้วกันดูคอยดูกัน
ไปไปวิ่งมาทำไมล่ะเออ
ต่อให้สามลุมหนึ่งพี่เขียวก็ชนะค่ะ
เดี๋ยวมันล่วงละดูนะดูดีๆนะ
อีโม
ล่วง
finish finish
ถ้าพี่เขียวรู้
เฮ้ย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 มันเอาเรื่องเว้ย
เย้
เอาไว้ไหม
เกียวเงียบไป
พี่เขียวเก็บหมดนะพี่เขียวเก็บหมดตรงนี้
เขาลงรถมาสี่
อย่าทำพี่เขียว
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เอ้ยเพื่อนมาเว้ย เรียบร้อย
ไม่เป็นไรนะคะโดโดนะคะ
เรียบร้อยหายเกลี้ยง
วิแต่แกนี้เขาเก่งจังอ่ะ
เก่งเก่งเก่ง
หายเกลี้ยงเลยนะดูไว้
สีฟ้าชื่อแก๊งอะไรอ่ะลูก
ดารุมะนั่นนะใช่ไหม
ชื่อไดมารูครับคุณแม่
ได้มาดู
แม่สามารถกด เอฟ สี่ เพื่อดูทำเนียบแก๊งได้เลยครับ
อ๋อโอ้ยเลิศ
มีรายชื่อบอกหมดเลยนะครับว่าในแก๊งนั้นมีใครบ้าง
อุ้ยมาเติม
เฮ้ยโอ้โหแม่งบูทโคตรแม่นเลยใครวะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
คนเดียวเก็บสามเตอร์อีอี
ลุงรู้ได้ไงว่าเขาชื่อนั้นน่ะ
แล้วเปิดชื่อมันหัว
เปิดชื่อบนหัว
อุ้ย
จะไม่งั้นลุงจะรู้ได้ไงล่ะว่าคุณแม่ใช้ เอ็กซ์ สิบ เข้ามา
เออ พูดอีกถูกอีก
เรียบร้อย
ไอเกล
เกลี้ยง
ฝันร้ายนอกเหนือจากดูไว้ที่มันต้องเจอ
อ่ะไม่เกลเปิดบัตรให้ย่าดูเหรอลูก
มีโลโก้แก๊งด้วยค่ะ
อ๋อเออเลิศอ่ะ
เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนเป็นรูปได้นะ
ทำไงอ่ะ
ไปส่งเรื่องไปทำเป็นเปลี่ยน background บัตรไอ้บัตรแก๊ง
ไหนอะคะ
What care เนี่ยเดี๋ยวพาไปถาม
หนูอยากใส่รูปหนูได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ้าว
มึงจะบ้าเลยทั้งแก๊งใช้รูปมึงอะนะ เปิดบัตรมาหลอนตายห่า ทำไมแก๊งมึงจะบูชาลิงเหรอ ใครทำมือถือตกวะ